โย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 กลับมาแล้ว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  ครับ
เดินหนีเลย ครับสวัสดีครับพวกเรา
<laughs> ครับ POSADE ครับ ใช้เสียงเดิม
เฮ้ยลองลองพูดใหม่เผื่อได้ใช้เสียงใหม่
POSADE ครับเอาเสียงนี้เลยก็ได้
ไม่เอาเสียงเดิมเลยละดีละ
<laughs> ก็
วันนี้เราทำอะไร
จริง ๆ แล้ววันนี้เรามา
จรวดขวดน้ำ
นี่ไม่ใช่ วันนี้เรามา
เฮ้ย ปั๊มจึ๊กจึ๊ก ฮึบฮึบชื่อฮึบฮึบชื่อฮึบ ฮึบ
สวัสดี
พอตัวเลยครับ
จรวดขวดน้ำนี่มีการทำงานไงฮะคุณเซม
อันนี้เอาจริงจังหรือไม่จริงจัง คาดหวังนะครับ เอามาเอาจริงๆต่อเลยมา วันนี้เรามาถ่ายหนังสั้น เออ
ค้นหาตัวตน ค้นหา
โอ้ย โห ใครวะ
โอ้ยเชี่ย
โห โคตรดังเลย อุ้ยอุ้ยรถมา
รถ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 ต่อต่อ
นะฮะ เอ้ยรถเขาเราเดี๋ยวเขาล้มกันอ่ะมาจริง ๆ แล้ววันเนี้ยก็คือน้องเขาอะมาให้พวกเราอะ POSADE อะมาเขาเรียกว่าอะไรนะ
มาเป็น
เก็บน้ำ เฮ้ยลืมเอาใหม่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  เดินเดิน
อ๋อ
เฮ้ยระวังลื่น เออ <laughs> ลื่นเฉย
วันนี้เรามาทำอะไร
เออมาก็คือน้องน่ะน้องสองคนนั้นเขามาให้ POSADE ทำหนังสั้นเกี่ยวกับ POSADE เออเป็น
ให้เราเป็นนักแสดงให้เราเป็น่
ใช
ตัวดำเนินเรื่องเลย
ของศิลปะ
น้องหันหน้ามองอย่า
หัตถกรรม
spoil
เฮ้ยรู้ป่ะโรงเรียนเรามี
เฮ้ยเราปั๊มน้ำมัน
เติมน้ำมันกัน
เติมเติมอะไรฮะเฮ้ยโอ้โหน้ำมันน้ำมันเฮ้ยเสียบนี่ไงน้ำมัน
นะฮะ
ไอ้เหี้ยก็เหมือนว่าฝนจะตก
นี่โรงเรียนเรามีทางม้าลายด้วยฮะ
ไหนทางมาลายเป็นไงฮะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ว้าวสวนสาธารณะ
โอ้โหใคร
คุณนะ
คุณที่นี่นะฮะกดไปที่ตัวไอตรง
ตัวไหนฮะ
ที่เดิมนะฮะ
ฝั่งนี้ไอ้
ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้าน
ฟู้ดคาร์
แต่ว่ารสอาหาร
รสอาหารมันมันมันมีอะไรบ้างนะรสอาหาร
เจ
รสเปรี้ยว
โอเคครับ
หวานมันเค็ม
ไปสั่งอะไรไหม
สั่งกันเถอะ
สั่งหาเลย
สั่งปิดมึงอ่ะ
เฮ้ยคนดูรู้ยังว่าช่องเรามีเพจ Facebook แล้ว
เออ
ยังไม่เคยบอกเลยนี่
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ <laughs> วันนี้เรามี เพิ่มกับ
ทีมงานการถ่ายทำ
มาจากอะไรนะ
เฟชชี่ชาแนล
เฮ้ยเรามาสัมภาษณ์กันถ่ายถ่ายหนังสั้นอะไร เอาไปแล้วหนึ่งวันวันนี้วันนี้ชวนชวน POSADE มาถ่ายถ่ายคลิปแล้วครับ
หนังสั้นค่ะหนังสั้น
อ่าแล้วแล้วถ่ายถ่ายเกี่ยวอะไรถ่ายเกี่ยวอะไร
เป็นอะไรนะคุณธรรมไงคุณธรรมหน่อยๆเป็นเกี่ยวกับว่าเออ
คุณธรรม แล้วฉันจะทำไหม
คุณน่ะทำแต่ผมไม่ทำ
เออไปเถอะไป กินไหมเนี่ยข้าวเนี่ย
กินครับ
กินข้าวกินข้าวไปไปสั่งไป
กินข้าวอ่ะ
insert จ้า insert insert สวยๆ อ่านี่ทางเข้านะครับ
โยโยโย เฮ้ยเรามากินไอติมกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาหาหาดาราหาให้เจอ
อ่าหาดารา
อ่า
ในนี้ให้ได้ เฮียไม่นานเลยชงมาเลยหาไม่เจอ
ไหนดารา
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เอ้ยไหน
ไหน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 
ใครครับ
โห
ก็อตเซเว่น
โอ้โห
กูกูกูรู้จักก๊อตหนึ่ง
ก็อตจักรพันธ์
ปิดปากขึ้นได้ จะปีตา
เฮ้ยกูเจอแต่กูเจอแล้วของจริงเจอแล้ว
ใคร
แม็กกี้ราศี
อ๋อ ราศีอะไรอ่ะ
มากกี้วันนี้เรามาเที่ยวกันญี่ปุ่น
ดูญี่ปุ่นกัน
เอ้ยวันนี้เราเที่ยวกันดี ญี่ปุ่นนะ
เนี่ยเห็นใจคนทำซับหน่อย
ญี่ปุ่น
มึงมันนั่งแปลซับมึงเนี่ย
นี่เขาบอกว่ากินโออิชิได้แบบพูดภาษาญี่ปุ่นได้ อะไรนะอะไรเพิ่งอะไรจะทำอะไร
พูดภาษาญี่ปุ่นจากโออิชิ
อ๋ออันนี้ยังพูดไทยอยู่
เออพูดไทยอยู่เนี่ยพูดไทยอยู่
คาดหวัง เหรอ
หอมจริงๆ
โหมจริง
มาคาดผิดหวังว่ะ
ไม่
โหจริง
ไม่ก็ไอ้นี่ไง
อะไรวะ
ก็ไอ้โฆษณาไอ้ไอ้เปาปลาเค็มอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วไอ้คนญี่ปุ่นน่ะมันพูดหอมจริงๆ
อ๋อ อ๋อเออถ้าเกิดยังไม่รู้เดี๋ยวโฆษณาจะขึ้นในอีก สาม
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่ได้เหรอ
เราไม่ได้จ้าง
เอาเหรอ
เขาไม่ได้จ้าง
แล้วใครอยากถ้าเกิดใครอยากจ้างอะ
ก็ติดต่อมาได้ที่ posadeproduction at gmail dot com หรือเพจ Facebook Posade Production หรือที่ ไอ จี at posadeproduction หรือที่ ไอ จี ปูนชยุทธ พี หรือเซมี่หรือดิวี่นบได้เลยเบอร์โทรศูนย์ไม่เอาดีกว่า <laughs> ส่วนตัวนะครับ <laughs> ติดต่อเบอร์โทรจากอีเมลนั่นแหละ ครับผม มึงชี้อะไรปูน
มึงชี้โคตรนาน เออวันนี้ไม่มา
ทำไม
เออดี วันนี้ลา
ไปไหน
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับจบคลิปเลย
โอ้ยโอ้ย
หยอกหยอกยังไม่จบ
อ๋อวันนี้ลาโถ
ลาเฉย
แหมลาแล้วมา
นี่เราอยู่กันที่
อะไรครับ
ร้านในโอซาก้านะครับ ร้านอาหารในโอซาก้านะครับ
อันนี้เขาจะมีน้ำน้ำปลาพริก
พริกน้ำปลา
อะ น้ำปลาพริก
พริกน้ำปลาพริกน้ำปลาเออ
กินน้ำปลา
ทำไมถึงพริกน้ำปลา
ดิวเขามีหลักการ
อ่ะไหนว่ามา
เขาจะเอาไอ้นี่เว้ยชื่อเมนูอ่ะเขาจะเอาพืชขึ้นก่อน
อ่า
เสมอ
อ่า
อย่างเช่นอะไรเช่น
อ่ะเนี่ยอ่ะอันนี้อะไรกะเพราหมูกรอบ
อ่ากะเพราหมูกรอบ
เออกะเพรากะเพราขึ้นก่อน
เออ เออข้าวต้มหมู
อ่าแล้ว อ่า แล้วแล้วหมูกระเทียมอ่ะ
กะทิมันไม่ใช่ผัก
กระเทียมไม่ใช่ผักใช่กระเทียม
มันก็เป็นพืชไง
ไม่ที่บ้านเรียกกระเทียมหมู
โคตรโคตรแผล อีกนิดนึงถลอกกันนะ
โอ้สุ เออ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหดังป๊อกเลย
เดี๋ยว มันต้องนำเป้งเนี่ย
กูตีโคนแตก
ยุบเลยอ่ะมาก็กินกันหมดแล้วต้องไปถ่ายต่อแล้วน้องเขากำลังคุมเข้มอยู่
ใช่ เออคุม
เข้มเลย
กูหมายถึง บุคลิก
เข้มจัดเลยเออเสื้อเสื้อเออก็กินกันเรียบร้อยแล้ว
เราจะไปถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายหนังสั้นกันต่อ
เออ
ก็ใครที่อยากรับชมก็อ่ะ
รอ
อาจจะอาจจะเอามาลงถ้าเกิดถ้าเกิดถ่ายถ้าเกิดถ่ายได้ไม่แม่ถ้าเกิดตัด
อาจจะมี ถ้าเกิดลงได้
เออถ้าเกิดลงได้ อาจจะหนังสั้นมาให้ดู
ฝาก
ฮะ
ฝากอะไรนะ
ฝากอะไรหน่อย
ฝากจ่ายตังค์
ฝากใจตั้งหน่อยน้องเป็นพี่
<laughs>
หยอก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 ฮะ เรื่องจริง
เอาจริงจังมะ
เฮ้ยตบปรบมือปรบมือ
อ้าวจริงเหรอ อู้เราได้ค่าตัว
ไม่เห็นหน้านะ
เอาเหรอ
เออมันต้องขึ้นอีกนิดนึงโอเคเห็นละ ลงนิดนึง
ไม่คือมันไม่เห็นอยู่แล้ว
เอาเหรอ
มันย้อนแสง
อ่า
แม่นึกว่า
จริงๆมันย้อนแสง
อะไรอะ
ไป
ก็สำหรับใครที่คิดถึงเรานะครับ
มีคนคอมเมนต์บอกไม่มี
อ่า เฮ้ยทุกคนรอคอยแล้วเนี่ยเซม
รอใคร
เมื่อไหร่มึงจะไปสัก
เซมเออเซมมึงต้องปิดแล้ว
อ่ะปิดแล้วเหรอ
เออปิดไม่ไม่
โอเคเปิดต่อละ
ปิด
ปิด นะครับ
ปิดคลิป
ก็ปิด โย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 โอเคตบมือ
โยโยโย
ปัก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 
ยังจบไม่จริงนะเนี่ย
เออยังไม่จบไม่จริงเมื่อกี้โกหกนี่
นี่นี่นี่ปูนถืออะไร
อ่ะ เก๊กฮวย น้ำหวานอะเก๊กฮวย แต่มึงอะเก๊กอะไรกันอ้าว <laughs> ต่อ
<laughs> คงมีแค่แปรงสีฟันเท่านั้นแหละ ที่จะเอาเลือดกูออกจากปากได้
เย้ย <laughs> นี่คนหรือเป๊ปซี่เนี่ย
ทำไมฮะ
ต้องรอกูเปิดถึงจะหายซ่า
내가 싫어졌다고 해. 아니 다른 사람 생겼다 해. Baby 왜 자꾸 나를 외롭게 해. 계속 네가 나를 떠나려 해.